มาแล้วหากินขนมตะโก้อร่อยนะคะ เอาสองอันเลยโอ้6ยูโร50นะคะ ป๊าดมีฮอตข้าวหลาม ยายอยากกินปลาสวาย เอาปลาสวายไปแกงกินดีกว่า ปลาทูตัวน้อยพี่น้องคะ ป๊าด เข้ามาในตู้เย็นแล้วพี่น้องคะ อุ้ยบวบ ฟักเหลืองแล้ว ผักชี ผักชีลาว มะเขือน้อย มะละกอ ทุเรียนก็มีนะคะมะม่วง ยายจ๋าจะเอาเห็ด เห็ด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  อุ้ยเห็ดเก่า นี่ ต้มจืดมะระให้ฝรั่งกินนะคะสักสองลูก